จุดที่ผมยืนอยู่นี้เป็นลานจอดรถและก็เป็นจุด ที่มาช้อปปิ้งนะครับเป็นลานด้านล่างที่จะพร้อมที่จะขึ้นไปสู่จุดชมวิวนะครับร้านค้าก็มีหลากหลายขายอาหารพื้นเมืองนะครับ มีทั้งผลไม้บัวหิมะต่างๆนะครับ เหล้าองุ่น พวก ของตกแต่ง ตัวเองครับพวกหมวกพวกต่างๆนะครับ ขนมแห้งนะครับ มีหลากหลาย นะครับก็เป็นที่ช้อปปิ้ง ก่อนที่จะขึ้นไป จุดชมวิว นะครับ แต่ตอนนี้ช่วงเช้า บางร้านก็ยังไม่เปิดเท่าไหร่นะครับผม ดู
นะฮะพี่วัดลองพาไปทางนี้ดูครับ ไปดูว่าร้านเขามีอะไรขายบ้างครับ
มาตามผมมาทางนี้นะ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far is the end.
ชิมไหมคะหมาใจดำมีนะ
ก็บัวหิมะนะครับพวกบัวหิมะต่างๆแล้วก็
ค่ะ อันนี้จะเป็นไวน์
อันนี้พวกไวน์นะครับไวน์ของ
ค่ะ มีหมาใจดำด้วยนะคะพี่
ท้องถิ่น เห็นไหมครับก็บอกว่าชื่อหมาใจดำหมาใจดำหรือหมาใจดำ
หมาใจดำ
โอ้นี่เลยเหรอ โอ้โหนะครับเคยได้ยินไหมหมาใจดำนะครับผมอันนี้เป็น
เหล้าดังเชียงใหม่เลยค่ะ
อ๋อแบรนด์ขาวๆเหรอ
มีแบรนด์ขาว มีดำดอกไม้กล้วยค่ะ
อ๋อนี่ทำจากอะไร
ตัวนี้ทำจากมันฝรั่งตัวนี้ทำจากกล้วย อันนี้ดอกไม้มะพร้าว
เห็นไหม
แต่ถ้าพวกนี้จะเป็นเหล้าลิ้นจี่ม้าลายก็ทำมาจากมันฝรั่งแล้วก็จะมีเป็นตัวสตรอเบอรี่
เห็นไหมครับ ไวน์ที่นี่นะครับเป็นไวน์แบบท้องถิ่นไทยทำนะครับไทยดื่ม
ชิมฟรีด้วยนะ
ก็โอเคนะครับเห็นไหมฮะเนี่ยร้านนี้ขาย เหล้า โดยเฉพาะนะฮะ
จะมีเป็นพวกเหล้าบ๊วยด้วยค่ะ
เหล้าบ๊วยก็มีเห็นไหมเขาหมักเขาทำ
คือเป็นสินค้าแบรนด์ไทยของท้องถิ่นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับผม
เป็นของไทยหมดเลยค่ะ
ครับชื่อแปลกๆนะฮะไวน์หมาใจดำนะครับ
ค่ะ ถ้าตัวหมาใจดำนี่จะเป็นตัว ขึ้นชื่อเชียงใหม่เลยค่ะ
อ๋อหมาใจดำขึ้นชื่อเชียงใหม่นะครับ
ครับ
ค่ะขึ้นชื่อเลย
ใครแวะมา ที่ม่อนแจ่มที่ก่อนจะขึ้นจุดชมวิวนะครับก็หมายความว่า มาร้านนี้ได้เลยนะฮะ
ค่ะที่ร้านจอกค่ะร้านจอกม่อนแจ่มเลยนะ
ลานจอดม่อนแจ่มนะครับรู้สึกจะเป็น ทั้งร้านเนี่ยฮะขาย
ค่ะชิมได้ทั้งร้านเลย
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวให้ดูนะให้เพื่อนๆชมนะฮะ
ครับผม
ชิมได้ทั้งร้านเลย
ในร้านเขานะฮะเป็นประเภทไวน์ทั้งนั้นเลยครับเพื่อนๆที่ชอบจิบไวน์นะฮะ
ไวน์ขาวไวน์แดงมีหมดเลย
ก็ตรงนี้ได้เลยครับจุดทางขึ้น
ครับผม
จุดชมวิวของม่อนแจ่มนะครับ
ครับผม
ไหนพี่วัดพาไปดูทางโน้นที่มีอะไรบ้าง
ทางนี้ก็มีพวก พวกสตรอเบอรี่นะฮะสตรอเบอรี่ข้างบนคงมีไร่สตรอเบอรี่
ครับ นะฮะก็คือเป็นผลไม้สดเมืองหนาว
ผลไม้สดต่างๆนะครับผม
นะฮะสตรอเบอรี่ไอ้เหลืองๆนี่ลูกอะไรไม่ทราบครับ
ก็ แคปพุดเบอรี่อ๋อ
กูดเบอรี่ ครับ
อ๋อ แอป ปูสเบอรี่น้ำผึ้งนะไอ้นี่บอกน้ำผึ้ง นี่อะโวคาโดใช่ไหม
น้องครับอันนี้เป็นผลไม้ของโครงการหลวงหรือเปล่า
ใช่ค่ะชาวบ้านที่นี่ปลูกเองเลยนะ
อ๋อครับ
อ๋อ
น่ากินนะครับ
ครับก
นี่ฮะสตรอเบอรี่ส็ดๆครับ
ปอก สดๆก็ปอกไปแล้วนะตัวละ 20 บาท
แก้ว 20ก็มีใส่พริกเกลือเอง แล้วก็จิ้มกินได้เลยค่ะ
นะครับก็มาแวะมา
ครับใกล้ๆกันนะฮะก็เป็นร้านเสื้อผ้า
ที่ร้านเสื้อผ้าก็แบบ ชุดสไตล์ เมืองเหนือนะครับ
ครับ
สไตล์เชียงใหม่เมืองเหนือ
นะสำหรับเพื่อนๆที่จะซื้อไปฝากลูกหลานนะฮะเด็กๆก็มีครับชุดเด็กนะฮะ
ดูฮะผู้ชายก็มี
ชุดเสื้อผ้าแบบ สไตล์ของ ชาวเหนือนะครับ
ครับผมทั้งผู้หญิงผู้ชายนะครับ ผู้ชายก็มีอย่างนี้
พี่ว่าจะซื้อไปใส่สักชุดไหมฮะ
อ๋อผมก็อยากซื้ออยู่ฮะ <laughs> โอ้ดูนะแปลกตาดีนะครับ ครับดูฮะ
ครับนี่ฮะร้านนี้พี่วัดมาดูเลยครับใกล้ๆกัน
นะฮะเสื้อผ้าอย่างนั้นเลยครับผม
นะฮะ เป็นเสื้อผ้าแบบชาวเขาเป็นอะไรอย่างนี้สวยงามครับ
นะครับที่ผมยืนอยู่นี้นะครับเป็นปากทางขึ้นไปสู่จุดชมวิวนะครับทางมันค่อนข้างลาดชันประมาณ100 เมตรนะครับ ก็ท่านใดที่ไม่ค่อยแข็งแรงก็ใช้บริการของวินมอเตอร์ไซค์นะครับก็ ช้อนท้ายไป20 บาทนะครับผม
คือข้างบนจุดชมวิวนี้
ชมวิวก็มีดอกไม้ ครับดูดอกไม้ดูสวนดอกไม้นะครับเขาบอกแล้วดูวิว
ครับ
ทัศนียภาพเห็น360 องศานะครับผม
ครับคือข้างบนนี้จะเป็นสวนดอกไม้พื้นเมืองหนาวนะครับแล้วก็มองเห็น
ครับผม
ภูมิทัศน์ด้านล่างนะฮะแบบมุม360 องศา
ครับผม ตอนนี้เราก็มาดูผลไม้เมืองเหนือครับอะโวคาโดครับผม
ลูกอะโวคาโดนะ
อะโวคาโดนะครับผม เป็นไงครับอันนี้ปลูกเองนะอะโวคาโด
ปลูกเองจ้า
สนนราคากิโลเท่าไหร่เนี่ย
50 บาทจ้า
ทำไมเขียวดีจังเลย
ก็เป็นพันธุ์นี้พันธุ์เขียวแล้วค่ะ
อ๋อบนดอยที่ไหนเนี่ยปลูก
ดอยม่อนแจ่มจ้า
ดอยม่อนแจ่มเลยเหรออ๋อ
ค่ะน้อง
เป็นไงบ้างครับก็มาซื้อก็
เห็นมันสดดีนะคะน่ารับประทานดีอยู่ได้3-4 วันใช่ไหมคะน้อง
จ้า30 บาท
อร่อยใช่ไหมคะ
อ๋อ
อร่อยค่ะเหนียว
อร่อย
ตั้งไว้เฉยๆไม่ต้องเข้าตู้
อร่อย
ไม่ต้องทำไม่
เย็นนะ
ไม่ต้องตู้เย็นค่ะ
ต้องเข้า
ถ้าตู้เข้าตู้เย็นมันไม่สุกนะคะ
อ๋อ
ถ้ามันนิ่งแล้วค่อยใส่ตู้เย็น
โอเค
จ้า
ไม่แถมสักลูกเหรอคะ
ก็แถมเลยตรงนั้นแล้วไงแถมไปลูกแล้ว
อ่าแถมไม่ได้แล้วใช่ไหม
มีที่สุกแล้วมีไหมคะ
จ้า ไม่มีเลยค่ะ
อ๋อนี่กำลังหามาใช่ไหม
ครับ
ขายดีจนไม่สุกค่ะสุกไม่ทัน
อ๋อครับผม
โอเคโอเค ไป
นะฮะนี่นะฮะที่เห็นอยู่นะครับก็คือ
คือผลไม้เมืองเหนือที่ดัง
ผลอะโวคาโดนะฮะ
ที่ดังๆนะฮะอะโวคาโดนะฮะ
จ้า
เป็นผลอะโวคาโดของดอยม่อนแจ่มนะครับ
ดูว่าสดมากฮะดูว่าเขียวปีเลย
ครับ ปลูกโดยชาวดอย นะฮะก็เอามาตั้งขายบริเวณทางขึ้น จุดชมวิวม่อนแจ่มนะครับ
แม่ค้าก็เป็นคนที่นี่ใช่ไหม
จ้าคนที่นี่เลยจ้า
คนที่นี่แน่นอนครับเพราะใส่ชุดชาวเขาครับ
เผาอะไรนะ
เผ่าม้งค่ะ
โอ้นี่เผามงนะครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared.